ต่อเนื่องจากข่าวแรกแต่เดียวเลยค่ะคุณผู้ชมคะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการชี้แจงกรณีการร้องเรียนเรือลอยน้ำ Yona BeachClub นะคะเบื้องต้นค่ะเรือต้องหยุดให้บริการจนว่าจะดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ นายณัชพงศ์ประนิตนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตค่ะก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะประเด็นการร้องเรียนเรือลอยน้ำ Yona BeachClub นะคะจอดอยู่หน้าหาดป่าตองอำเภอกระทูจังหวัดภูเก็ตว่าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตค่ะก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเนี่ยลงไปตรวจเรือลำนี้แล้วนะคะซึ่งก็จอดลอยลำอยู่ที่หน้าหาดป่าตองค่ะพบว่าเรือนี้นะคะเป็นเรือเล็กที่ชื่อว่าสวัสดีค่ะนะคะขนาดห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
ตันกรอสค่ะจดทะเบียนเรือที่เมืองท่าตรังในวันที่
ครับ
สิบหก ธันวาคม หกสี่ แล้วก็ตอนนี้คือชายใบอนุญาตเรือที่หมดอายุอยู่นะก็คือหมดอายุวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมาค่ะเป็นเรือก้นเดินทะเลเฉพาะเขตค่ะประเภทการชายบรรทุกคนโดยสารจำนวนคนโดยสารห้าร้อย คนค่ะคนประจำเรือ สามสิบห้า คนโดยมีบริษัทโยนาบีจำกัดเป็นเจ้าของเรือนะคะมาจากท่าเรือกันตังจังหวัดตรังมาถึงภูเก็ตแรกวันที่สี่มิถุนายน
อืม
หกห้า ที่ผ่านมาค่ะซึ่งทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตเนี่ยก็ได้มีการสั่งปรับเรือลำนี้แล้วนะคะในข้อห้าชายเรือที่ใบอนุญาตเรือสิ้นอายุจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
อ่าก็จริงๆก็สิ้นไม่กี่วันนะเมื่อสิบห้าธันวานี้เองครับน้องยิงอมนะทางนี้ได้ตรวจสอบโครงสร้างทั่วไปพร้อมทางแจ้งเจ้าของเรือนะครับดำเนินการตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งต้องยื่นเรื่องการข้อเปลี่ยนแปลงใบอนุญาตเรือจากประเภทเรือบรรทุกผู้โดยสารเปลี่ยนเป็นประเภทเรือบรรทุกคนโดยสารและบริการอาหารเครื่องดื่มซ่องกับแก้ไขสัญญาณแกล้นะครับให้มีความเรียบร้อยทราบไม่มีการติดตั้งระบบควบคุมดับเพลิงและก็เรื่องบำบัดขยะบำบัดน้ำเสียโดยให้ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการในทุกตอนนะครับข้อห้าก็ไม่นักได้ส่วนใหญ่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายณชพงศ์นะครับแกก็บอกว่าทางอธิบดีกรมเจ้าท่าได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และก็สั่งการให้นำแบบแปลนเรือและก็เรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยไปในในสามนอกจากนี้นะครับทางรองอธิบดีกรมเจ้าท่าดูแลด้านความปลอดภัยก็สั่งการให้หารือกับจังหวัดท้องถิ่นเพื่อพิจารณาห้าจุดจอดสำหรับเรือที่ให้บริการในลักษณะพันนี้และแม้ส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมีการนัดหารือกันในเร็วนี้นะครับทางนี้นะไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนดก็มีมาตรการเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เปิดให้บริการโดยเด็ดขาดนะครับอ่ะเราก็บังเวอร์เรื่องความปลอดภัยและพรเป็นลักษณะพันนี้มันอยู่มันไม่อยู่ในโรงแรมเลย
อืม อืม ค่ะ นั่นแหละ
อ่ะใครอยู่ในเรือครูซเรือยอชต์ปนูเลยนั่นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละก็ต้องดูให้ถูกต้องด้วย
อ่ะ เบื้องต้นก็ถูกปรับไปก่อน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
หนึ่งหมื่นบาทนะครับแต่ยังไม่เปิดนะ
ค่ะ